สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง FEELFERN Channel นะคะ วันนี้เรากลับมากับ REACTION Vlog อีกแล้วจ้า ชอบมากนะคะการ REACTION Vlog มันแบบว่า มันแบบมีความเป็นธรรมชาติเลยอย่างงี้นะคะสำหรับ Vlog วันนี้ที่เราจะมาทำนะคะ ก็คือเป็นอีกคู่หนึ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะคะ ก็คือติวเตอร์ยิมนั่นเองนะคะ วันนี้ติวเตอร์ยิมจะไปเที่ยวทะเลกัน จะเป็นยังไงจะไปที่ไหนนะคะ ไปดูกันเลย
สวัสดีครับผมติวเตอร์เองนะครับมาถึงวันที่ผมรอคอยจะมาทำตามสัญญานะครับที่เคยสัญญากับยิมไว้ในรายการหนึ่งว่าถ้าคนฟอล IG ครบ 100K จะพาไปเดทนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับว่าจะทำให้ยิมมีความสุขในเดทนี้ได้หรือไม่ครับผมตอนนี้ผมก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมไปรับยิมแล้วไปกันเถอะ
ตอนนี้ประมาณเวลาประมาณ 10:30
คือติวเตอร์กับยิมอ่ะเราจะเคยก็คือในซีรีส์อ่ะจะมีฉากออกมาแบบว่านิดหน่อยใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะเคยเห็นคู่นี้ในรายการที่เป็นใน YouTube ดูมันดิทั่วไปที่เป็นแบบคลิปแบบรวมๆกับพี่ๆน้องๆใช่ไหมในค่าย แต่ว่าเนี่ยเป็นคลิปแรกเลยนะที่เราจะได้เห็นเขาสองคนแบบเต็มๆแบบยาวๆอ่ะ แล้วก็จะได้เห็นความเป็นแบบตัวตนของเขาอย่างตอนที่เปิดคลิปมาเมื่อกี้แล้วเป็นติวเตอร์อ่ะ คือเราก็แบบไม่เคยเห็นติวเตอร์พูดกับกล้องคนเดียวแบบเนี้ย นี่คือครั้งแรกรู้สึกว่าเอ้ย ดีจังเลยอ่ะไปดูต่อ
ไม่ได้เตรียมของเลยยังไม่ได้เตรียมตัวเตรียมเสื้อผ้าเลยก็จะต้องรีบๆทำเวลาด้วยฮะตอนนี้ได้เดี๋ยวเราไปเจอกัน
เดี๋ยวจะ ลองโทรแกล้งยิมแล้วแบบลองแบบเรียกยิมว่าที่รักดู ฮัลโหลที่รัก ถึงแล้วลงมาได้แล้ว
<laughs>
กลับบ้าน
ที่รักบ้าเลยนะ
แล้วตอนนี้เราก็กำลัง เดินทางกันนะครับไปที่สนามบินนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป เช็คอินแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปเข้าเล้ายังไงครับไม่รู้ว่าต้องไปที่ไหนอย่างไรนะฮะก็เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นเลยนะครับ
ไปกันแบบเรียว
เริ่มต้นทริปก็มาสร้างปัญหาให้กับพนักงานก็ต้องทำเรื่องอะไรวุ่นวายไปหมด
ๆ
กระเป๋าของยิมใบใส่ตะเกีย คือ
คือว่าห้ามโหลดครูเบิร์ตสั่งมาบอกว่าห้ามโหลดครูเบิร์ตเพิ่งโทรมา
ได้
ก็เลยอ้าวโหลดไปแล้วก็เลยให้เขาตามให้ตอนนี้
เพราะใบนั้นราคาแบบ
อ๋อ
ใบนั้น
แพงมากๆ
เอาดีๆ เป็นห่วงเหมือนกันเนาะ คือสองคนนี้ไปต่างจังหวัดแล้ว ต้องแบบต้องขึ้นเครื่องต้องทำนู่นทำนี่เองแล้วไปกันสองคนอะเป็นห่วงเหมือนกันนะรู้สึกแบบเขาเป็นน้องอะ
พูดง่ายๆคือโอ้โหแพงเลยหลักแสนเลยอะ ครึ่งล้านนะ
โอ้โห
ตอนนี้ก็คือต้องรอครับ
แพงมาก
ที่พนักงานไปเอากลับมาให้
เกือบเซ็ง
ก็ขอให้กระเป๋าปลอดภัยฝากเป็นกำลังใจพวกเราทั้งสองคนในการเอาชีวิตรอดด้วยนะครับ
<laughs> ในการเอาชีวิตรอด
ด้วยนิสัยความขี้ลืม เลเวล100ต้องวิ่งมาเอา
ของใคร
iPad ที่เรา
เอ้า
เหนื่อยมาก
จะตกเครื่องไหมเนี่ย
อ่ะก็ตัว
ตอนนี้ก็ได้ iPad แล้ว
ไหนก็บอกแล้วเป็นคนขี้ลืม
เดี๋ยวตก
เดี๋ยว
เดย์เลยก่อน ทำเอาเหนื่อย
<laughs> แล้วคือเดทแรกก็คือไปต่างจังหวัดเลยขึ้นเครื่องเลย ไปภูเก็ตจ้า หลับ โอ้ยมาถึงก็มืดแล้วอ่ะ
ตอนนี้ก็อาหารที่สั่งมา
ดีเนาะ เราชอบเวลาที่แบบว่าเขาแบบไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้เซ็ตผมอ่ะมันแบบธรรมชาติดีอ่ะแล้วคือหน้าน้องๆเขาดีกันอยู่แล้วอ่ะ
ก็มาครบแล้วครับผม
นี่คือสั่งอะไรมาบ้างเนี่ย
เอาอีกแล้ว
ไม่รู้สั่งมาเรื่อยๆเผื่อเราชอบใช่ปะ
ดู vlog ตอนกลางคืน
ก็ สั่งมา ก็คิดว่ายิมน่าจะชอบ
โอ้โห โอ้โห อย่างเยอะโอ้โห แล้วดูตอนกลางคืนโอ้โห หิว <laughs> หิวข้าว โอ้ my god น่ากินมาก ทำแล้วโอ้โห
งั้นผมขอทานเลยดีกว่ารู้สึกหิวแล้วตอนนี้ รู้สึกเดินทางมาค่อนข้างไกลนะ
น่ากินมากอ่ะ
เริ่มเลยนะ
ครับ
กลิ่นหอมมาก
กินสองคนนี่อันนี้คือสั่งมากินสองคนใช่ไหม
สองคนครับทรัฟเฟิล
อ่ะ อ้าวเหรอ แล้วก็โอ้โหขอลองกินเลย เราลองกินเลยไหม
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อ่ะลองดู
ขอให้ช้อนกลางใช่ไหม
ความเป็นความเป็นแบบ
นี่คือการกินซุป
เจ้าน้องสองคนแล้วก็แบบ
ทัฟเฟิลครั้งแรกเลยนะฮะ
จริงปะไม่เคยกินหรอ
ดมดมก่อนกินอ่ะ
หอมปะ
ลอง โคตรดี นะ
อุ้ย
ดีมาก
enjoy เนาะ
ไม่รู้จะพูดยังไง
ไปกินเมนูอื่นด้วย เดี๋ยวกินนี้ก่อนดีกว่านะ
อุ้ย อยากกินอ่ะ
อืม
เดี๋ยวจะลอง
ป้อนด้วยได้ปะ
พามาเดทแล้วก็ป้อนอีกนี่ทำให้ทุกอย่างแล้วนะนี่คือเอ็นดูเนี่ยทำได้ไงเนี่ย
<laughs> แล้วยิมก็คือบ่นอะไรมุมมิมมุมมิม โอ้ย หิวโอ้ยสปาเกตตี้โอ้โห
แล้วเขาถามหน่อยว่า ทำไมถึงเลือก มาร้านนี้
เป็นร้านที่แบบคนแนะนำเยอะเพราะว่าพอมาจริงก็รู้สึกโอเคมากๆบรรยากาศข้างนอกคือแบบสวยเพลงเพราะมาก
เพราะว่านี่ขนาดเปิดร้าน1 เดือนคนยังแบบคนยังเยอะขนาดนี้ทุกคน แล้วเดี๋ยวผ่านไปสักพักหนึ่งโอ้โหผมบอกได้เลยว่าใครที่ยังไม่ได้มาลองกินร้านนี้คือแบบ
วิแต่น่ากินมากเลยอะอาหารอะ โอ้ยหรือว่าเราหิว โอ้
เผื่ออาจจะไม่ได้มากินก็ได้ทุกคน
เอาทำไมอ่ะ
คนเต็ม
โอ้ มันเป็นเนื้อเหมือนมาการอง อันนี้นะอันขาว
ของหวานกับผมอะใช่หวานกว่ากัน
ก็ต้องเป็นคุณอยู่แล้ว แล้วคิดว่าตัวเองหวานปะ
ที่สุด
ไม่กินของหวานแล้วทุกคน
ครับทุกคนก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาให้ติวเตอร์ทายใจผมว่าผมเนี่ยชอบเมนูอะไรมากที่สุดแล้วก็ผมเนี่ยจะทายใจติวเตอร์ว่าติวเตอร์ชอบเมนูอะไรมากที่สุดสองอย่าง
งั้นไม่กินของหวานแล้วเลิศ
ยิมน่าจะชอบอันจานนี้มากที่สุด
อืม
อันดับสองก็คือ
น่าจะถูกนะดูจาก react
ซุปเห็ด
ของผมก็
ถูกไหม
นี้หนึ่งอย่างโอ้อีกอย่างคือยากเลยอ่ะ
ถูกแหละ
อันนี้กับอันนี้ฮะ
เอาถูก
ถูกป่ะ
ถูก
ถูกของผมก็ถูกก็คือถูกทั้งคู่ไม่มีใครผิดฮะก็
มันก็
แสดงว่ารู้ใจ
ต้อง ให้รางวัลกันหน่อย
ไม่มีไหม
ไม่มีเหรอ โอเคทุกคนตอนนี้ก็
<laughs> น่ารักอ่ะ
อิ่ม
ใช่ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะก็เดี๋ยวก็รอไปดูช่วงถัดไปนะว่าเราเนี่ยไปติวเตอร์จะพาผมไปสไปที่ไหนอีกนะฮะก็สำหรับ ร้านนี้ก็เพิ่งเปิดใหม่นะครับเปิดมา1 เดือนอยากให้ทุกคนมา ลองทานกันหรือว่ามาลองชิมที่ภูเก็ตนะสำหรับใครที่มาที่ภูเก็ตเนี่ยก็มาทานร้านนี้ได้ครับผมแนะนำเลยครับเพราะว่าแต่ละเมนูเนี่ยถึงว่าจะเป็นเมนูที่เรารู้จักอยู่แล้วแต่ว่าวิธีการทำที่ไม่เหมือนแบบเดิมๆ
ถือว่าพูดได้เก่งนะเอาเชียร์เชียร์
สรุปก็คืออร่อยครับทุกคน
ใช่สรุปก็คืออยากให้มาลองครับก็คือร้านนี้นะก็ฝากด้วยนะครับกับร้าน
โอ้ฮิโอครับผม
หอย ทุกคน
ตกใจ
นะครับที่ภูเก็ตนะครับก็
ใช่บรรยากาศร้านคือแบบดีมากๆครับผม
อืม
confirm เลย
ข้างนอกก็มีบาร์มีเพลงมานั่งชิลได้เลยนะ
พูดอยู่ดีๆก็พูดชื่อร้านขึ้นมาดังๆอ่ะ
มีกาแฟมีแบบโซนแบบบาร์กาแฟด้วยนะครับผม
ครับก็เดี๋ยวช่วงถัดไปเนี่ยติวเตอร์จะพาผมไปที่ไหนก็ให้ทุกคน
อุ้ยมีกาแฟด้วยอุ้ยอย่างนี้น่าจะไปตอนแบบว่าตอนเช้าๆเนาะแบบได้ถ่ายรูปอ่ะ
รอติดตามเลยครับผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะไปที่ไหนยังไงพักที่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันเผื่ออาจจะพาผมไปพักกระท่อมหรือเปล่าไม่รู้
กินกาแฟ นะ
ไม่รู้อาจจะให้นอนในรถก็ได้
เผื่อจะแกล้งผมให้ผมนอนในรถไม่รู้นะฮะก็เดี๋ยว
อาจจะแบบไปนอนบนเรือ
ก็ดีนะชอบ
ไปเรื่อยเลย
จริงปะ
กระท่อมบนรถ
อยากนอนบนเรือมาก
ในเรือ
โอเคเจอกันที่ต่อไปครับผมบ๊ายบาย
ตอนนี้ก็อยู่ในห้องกันแล้วโอ้ห้องสวยมากกลิ่นห้องคือแบบหอมมาก ห้องสวยมากเลย
ตอนกลางวันน่าจะสวยมากครับทุกคน
อืม
พาทัวร์ห้องแป๊บนึง
ดูห้องน้ำครับผม เราจะไม่มีการปิดนะครับ
โอ้เราจะไม่มีการปิดด้วยเหรอ
มันมีผ้าม่านจ้า
มันจะโหดชักจะโหดร้ายกันเกินไปละ
หรือว่าจะอาบด้วยกันเลยเหรอ
<laughs> มันมีม่านปิดได้
ก็ห้องมันก็กว้างอยู่นะก็อาบด้วยกันไปเลย ห้ามปิดนะ
ห้ามปิดนะ
ห้ามปิดนะก็เป็นคนบอกเอง
แล้วย้อนกลับไปตอนแรกคือคนที่บอกว่าโอ้โหมันจะเกินไปก็คือยิมนะแล้วอยู่ดียิมก็บอกว่าห้ามปิดนะเออเอาดิ
เข้าห้องน้ำห้ามปิด
โอ้โห ถ่ายแบบนี้ใครจะกล้าเข้าเนี่ย
ปิดทำไมก็เป็นคนบอกอย่างเนี้ยไม่ต้องปิด
ไม่เดี๋ยวเราอยู่สองคนค่อยแบบเปิดไหม
โอเคนะ
โอ้
เดี๋ยวอยู่สองคนค่อยๆเปิดนะ
นี่คือ
เออแต่ว่าเราอะไม่ค่อยเข้าใจกับห้องน้ำที่มันเป็นกระจกแบบนี้แล้วมีม่านนะคือเราสังเกตหลายที่แล้วว่าห้องน้ำที่เป็นแบบโอเพนแบบเปิดมีกระจก แล้วเขาจะมีม่านให้สำหรับปิดใช่ปะแต่ม่านอันนั้นน่ะ มักจะอยู่ห้องอยู่ข้างนอกห้องน้ำเสมอคือมันควรจะอยู่ข้างในปะม่านน่ะ นึกออกไหมทุกคนสมมตินี่เป็นห้องน้ำใช่ไหมคะ นี่เป็นกระจกแล้วมันจะมีผ้าม่านใช่ปะ แล้วตรงนู้นนะคือข้างนอกตรงนู้นคือข้างนอกตรงนี้เป็นกระจก คือถ้าเกิดเราเข้าไปอาบน้ำอ่ะคนที่เขิน อู้ไม่อยากให้เห็นอ่ะก็คือคนที่อยู่ในห้องน้ำใช่ปะ เพราะฉะนั้นผ้าม่านมันควรจะอยู่ในห้องน้ำใช่ไหม เพื่อที่จะปิดแล้วคนข้างนอกก็จะได้ไม่เห็นเรา ถูกปะแล้วเขาก็ไม่สามารถเปิดได้ถูกไหม แต่แทบจะ 100% เลยอะของห้องน้ำที่เป็นแบบนี้แล้วมีผ้าม่านผ้าม่านมันจะอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอกแต่เราอาบน้ำข้างในสมมติเราปิดผ้าม่านแล้วมีคนอยู่ข้างนอกแล้วเราอาบน้ำข้างในแล้วถ้าเกิดคนข้างนอกเขาเปิดม่านอะ นึกออกใช่ไหม แต่ใดๆทุกคนห้องแบบนี้เขาทำไว้ให้เป็นแบบว่า เป็นคู่รักแหละมันจะเปิดข้างในข้างนอกมันก็ได้หมดอะ
มาเล่นคนเดียว
พูดทำไม ทำได้ปะ ทำไม่ได้
ตื่นเช้าวันที่ 2แล้วนะครับตอนนี้
อ่ะ
เราจะไปเดินเล่นที่ริมชายหาดก่อนไปกินเบรคฟาสต์ครับ
น่าจะรู้แล้วว่า
อุ๊ย
มี
มันเป็นเพลงของติวเตอร์นี่ใช่ปะ
ไปล่องเรือครับลงเรือฮะ
จะพาไปขึ้นเรือยอชท์
เดี๋ยวเราก็จะถ่าย
ฉันรักเธอ
เก็บ อินเสิร์ตเล็กๆน้อยๆมาให้ทุกคนดูนะครับ
เชื่อหรือเปล่า เพลงเนี้ยน่ารักเพลงดี
สรุปตอนนี้เราก็ไม่ได้กิน
เพราะเราจะต้องไปขึ้นเรือ9 โมงและตอนนี้8 โมงกว่าแล้วถ้ากินก็อาจจะแบบเดินทางไม่ทันครับผม
เราเนี่ยจะต้องไปซื้อของ
ที่แบบไป
เพื่อไปกินบนเรือนะฮะ
ใช้ชีวิตบนเรือ
ตอนนี้มีเวลาอยู่แค่ครึ่งชั่วโมงนะฮะในการเตรียมตัวเราได้ไปเจอกันอีกทีที่บนเรือเลยนะทุกคน
ไม่ได้กินเบรกฟาสต์
ให้ชมบรรยากาศ ถ่ายนั้นค่ะ
ดูแบบว่าโรงแรมดู private เหมือนกันนะไม่ค่อยแบบคนไม่ได้แบบเยอะแบบพลุกพล่าน โอ้ น่าไปเที่ยวเนาะ อุ้ยเหมือนเมืองนอกเลยอ่ะ
โอเคครับตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงท่าเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับวันนี้พาผมมาที่ไหนครับเนี่ย
เราจะพาไปขึ้นเรือยอชของ Animal Yacht ที่ผมได้จองว่าตอนนี้กำลังจะลงเรือแล้วครับทุกคน
ใช่ฮะ
เรือลำใหญ่มาก
หนึ่งนะเดี๋ยวเราจะแผนกล้องให้ดูอีกทีนะทุกคน
อืม
ดูทางนี้
ตามมาเลยครับทุกคน
ครับตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่ข้างในเรือแล้วนะครับทุกคนก็ เดี๋ยวเราน่าจะเริ่มเดินทางออกไปจากเกาะนี้กันแล้วนะ
ใช่แล้วเราก็จะไปที่เกาะ เฮครับผม
เราไปเกาะเฮแล้ว
เกาะเฮเหรอ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็เดินทางกันเลยดีกว่าเพราะรู้สึกว่าต้องเติมพลังกันสักหน่อยแล้วตอนนี้รู้สึกว่า
หิว
หิวมากๆครับทุกคน
<laughs> หิวเหมือนกัน อุ้ย แล้วเราจะบอกว่าติวเตอร์กับยิมอ่ะสองคนเนี้ยเป็นคนที่ taste การแต่งตัว เลิศมากคือแบบนึกว่าไอดอลเกาหลีคือสองคนเนี้ยแต่งตัวดีแต่งตัวแบบเกาหลีมากชอบมาก จากที่สังเกตนะ อย่างตอนไปเกาหลีอ่ะก็คือ คนเกาหลีแน่ๆไม่ใช่คนไทยแน่ๆเลยแต่งตัวแบบเกาหลีมาก อุ้ยชอบแว่นอ่ะ อุ้ย เออ เต้นได้เปล่า เราเต้นได้เหรอ ขิงขิง อุ้ยอยากได้แว่นแบบยิมอ่ะ อุ้ยยิมเสื้อบางมาก
คือว่าตอนนี้เราก็ถึงที่จุดพักจุดแรกแล้วนะครับ
ก็เดี๋ยวเราจะ ลงน้ำหรือเปล่า
อุ้ยจริงเหรอ
ไม่รู้ว่าแต่ว่าตอนนี้ผมจะลง
ใช่
เล่น เรือหรือว่าพายเรือเล่นๆตรงนี้นะฮะทุกคนเดี๋ยวเราก็รอพี่เขาเตรียมอุปกรณ์เตรียมเซ็ตของสักแป๊บหนึ่งนะฮะทุกคน
อุ้ยยิมเป็นคนที่ผิวขาวมากนะ
ใช่ที่สำคัญเราไม่ได้เตรียมโกโปรมาเดี๋ยวผมจะเสี่ยงคือเอาโทรศัพท์ตัวเองลงน้ำ
ขาวแบบ
อยากได้ใหม่ละสิอยากได้ใหม่
จะซื้อให้ปะไม่
มาซื้อ
<laughs>
ดีจัง
อุ้ยน้ำใสมาก
พร้อมยังทุกคน
กระโดดลงไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่ง
ไม่ได้
พี่
เดี๋ยวตกลงไปจริงๆแล้วเนื้อ อุ้ยดูดีมากอ่ะ
กันตอนนี้เราจะไปปิดเกาะกันสองคน
เรียบร้อยทุกคน
พร้อมยัง พร้อมจะอยู่ด้วยกันสอง
หยิบหลอดไฟหายไปแล้ว
ยิมหลอดไฟหายไปแล้วเออเขาขาวแบบหลอดไฟเลยยิมคือขาวแบบ ยิมคือขาวแบบขาวมากแบบ ยิมคือแบบขาวออกมาพี่ซีว่าขาวแล้วอ่ะคือยิมคือขาวกว่าคือยืนเรียงกัน13คนยิมคือขาวคือเป็นหลอดไฟจริงๆอ่ะเราว่าถ้าปิดไฟในห้องมืดๆอ่ะเราว่าเราสามารถเห็นยิมได้ ขาวแบบนั้นเลยทุกคน ดูดิ ครับออร่า อุ้ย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  เฮ้ย
อ่ะเปลี่ยนท่าหนะครับ
ย่อลงย่อลงค่ะ
ถ่ายรูปอ่ะอุ้ยตกแน่เลยอ่ะตกแน่
แย่
ขอไวกว่านี้ขอไวกว่านี้
เลยอ่ะ โอ้ย
ชนนะชนนะ
รอดไหมเนี่ย มันดูแบบ
ไม่ว่าเมื่อไร แค่หันไปก็เจอ เธอ
อะไรอ่ะ
ที่ไม่ได้คิดเลยสักนิด
เขาทำอะไรอ่ะ
เหมือนจะเริ่มคิด
ตกปลาเหรอ มันคือดึงอะไรอ่ะ
ชีวิตฉันได้มี เธอ ให้อยู่กับฉันตลอดไป ให้อยู่แบบนี้อยู่ในใจฉันเสมอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยน่ารักว่ะ เฮ้ยดูดีมาก ความสีฟ้าน้ำทะเลแล้วก็แบบความสองคนคือแบบ เลิศ อุ้ย น่ารัก โอ้ ดีจัง อุ้ยถ่ายแบบปะเนี่ย นึกว่าถ่ายนิตยสาร อุ้ยเสื้อคู่ด้วยที่
เพราะว่าตอนนี้ว่า ตอนนี้
เกือบล้มแล้วลูก
อากาศ
อุ้ยฝนจะตก
พายุกำลังมา แรง
เข้าฝั่งแล้ว โหฟ้ามืดมาก เลิกถ่ายลูกแล้วเข้าฝั่งเดี๋ยวนี้ โอ้โห
ว่าตอนนี้ฝนตกรู้สึกว่าชอบมากๆบรรยากาศทุกอย่างก็แบบเป็น feel แบบดีมาก
ชอบอีก
คือใครที่มาตอนฝนตกไม่รู้สำหรับผมรู้สึกว่า มันเป็นบรรยากาศที่ดี ข้างล่างไม่ยิ่งเมา
แต่ว่ามันก็ดีที่แบบ
ง่วง
เออคนทั่วไปจะไม่ได้เห็นแบบนี้แหละ
อ้าว ง่วงไม่ได้เมา
อันนี้คือบนเรือ
เออถึงแล้ว
อ้าว
ฮะ
ถึงบ้าอะไรไม่ถึง
โอ้
ครับตอนนี้เราก็ พักเรือถ่ายรูปครับพักเรือถ่ายรูปแล้วก็ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะเข้าฝั่งนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปเจอที่นู่นที่ฝั่งเลยนะแล้วก็พร้อมกับบรรยากาศหลังจากฝนตกนะทุกคน
โอเคตอนนี้ถึงแล้วครับทุกคน
สภาพ
ครับ ก็ตอนนี้เราก็ เดินพาทุกคนชมวิวไปด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวน่าจะไปพักที่โรงแรมกันก่อนนะฮะ
ก็จะไปอาบน้ำไปนอนพัก มารีบมา
ถ้าจะบอกว่าฉันรักเธอจะเชื่อหรือเปล่
เป็นทริปที่
ร้อน
ร้อนแล้วเจอบรรยากาศหลายบรรยากาศมากๆเจอฝนด้วย
ร้อน
คุณจำเสื้อคลุมของผมตอนเช้าได้ไหมสีกรมอ่ะตอนนี้คือลอยไปกับทะเลเรียบร้อย
<laughs> เสื้อคลุมอะนะ
ของหายบ่อยแล้วเราอ่ะตั้งแต่ตอนขามาแล้วทุกคน
ไม่คือไม่ได้ตั้งใจจะทำหายคือแบบ
ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่ามันก็หายเห็นไหม
คือว่าน่าจะโดนลม
ก็คือเราไม่ดูแลรักษาของ
ตอนนี้ก็
โดนบ่นเลย
เดินทางมาถึงโรงแรมแล้วนะครับเดี๋ยวขอไปพักผ่อนก่อน
มากทุกคน
A few moments later.
ตอนนี้ก็ได้พักผ่อนอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้เวลาเกือบ4
อุ้ยน่ารักอ่ะเขามีเสื้อคู่กันอะ
โมงแล้ว ดูบรรยากาศรอบๆ
ตาติวเตอร์ยังดูง่วงอยู่เลย น่าจะเพิ่งตื่นหรือเปล่า
ระหว่างรอก็ เล่นชิงช้าไปทุกคน
อุ้ย อือ ดีเนาะ feel ดีมากเลยอ่ะ
บวกกับที่นี่ก็คือต่างชาติเยอะมาก
แล้วต่างดาวอ่ะ
ต่างดาวก็มีแค่2คนตอนนี้
ใช่
บรรยากาศ
เลิศ
รอบๆนะ
ต่างชาติเยอะมากต่างดาวมีอยู่สองคน
บรรยากาศนะทุกคน แสงสวยมาก
อืม แต่พอแล้วนะไม่ต้องไปกินข้าวกันแล้วนะหิวมากเลยตอนเนี้ย
รถของเรามาแล้ว
กลับแล้วใช่ไหม
ไปครับคุณยิม
หรือไปไหนไปกินข้าวเหรอ
เข้าคาเฟ่ดีกว่าทุกคน
โอ้โห โอ้โหหิวเหลือเกิน คือตอนเนี้ยน่ะ มันคือ5 ทุ่มนะทุกคน โอ้โห
ว่าขออนุญาตกินก่อน ไม่ไหวแล้ว
เอาเลยครับตามสบาย
ว่ารู้ว่าหิว ให้กินไข่ก่อนออเดิร์ฟก่อนแล้วกัน
อยากกินบ้าง
พามา
ผมไม่ได้พามาเขาพาผมมา
<laughs>
ข้าวหมูฮองนะหมูฮองนี่คือเป็นของเรียกว่าเป็นอาหารพื้นที่ของภูเก็ตนะ
หมูฮ้อง พื้นที่อาหารพื้นที่
ตอนแรก เข้าใจว่าเมื่อวานเข้าใจเป็นขาหมู งั้นเดี๋ยวเราขอตัวที่ทานอาหารก่อนนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีว่า
เอ็นดูความอาหารพื้นที่
เราไปที่ไหนยังไง
ตอนนี้เราก็อยู่ แหลมพรหมเทพแล้วทุกคน
โอ้ หุย
ที่นี่เป็นที่ที่ผมเคยคิดว่าอยากมามากๆเหมือน
ถือว่าไปวันที่ฟ้าสวยมากเลยนะเนี่ย
สวยมาก
สวยมากแสงสวยมาก
นี่คือบรรยากาศแล้วทุกคน
บรรยากาศดีมาก
พระอาทิตย์กำลังตกพอดี หรือขึ้นตกดิ
แล้วยิมรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาที่นี่ครั้งแรก
โห
เล่าก่อนว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่ยิมอ่ะ
เป็นภาพเหมือนในแบบการ์ตูนในอนิเมะเลยอะ แสงสวยมากเขาไปถูกเวลาไปถูกวันมากเลยนะเนี่ย
เคยเห็นคนอื่นมาก่อนแล้วแล้วก็รู้สึกว่าอยากมามากๆแล้วจนวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาที่นี่ก็รู้สึกว่า
เฮ้ยสวยมากอะ อุ้ย
มันสวยมากแบบอยากมาทุกครั้งเลยอะแบบมันสวยจริงๆรู้สึกดีมากด้วยที่แบบมีคนพามาที่ที่เราอยากมามากๆแล้วก็ได้มาด้วย คนที่รู้ใจพามา ถือว่าเป็นการเปิดพระอาทิตย์ในชายหาดครั้งแรกที่แบบดีมากๆ
ที่พามาที่นี่ก็คิดไว้อยู่แล้วว่าแบบ ยิมน่าจะเป็นคนที่แบบชอบพระอาทิตย์ตกยิ่งเป็นแบบ พระอาทิตย์ตกเป็นวิวทะเลก็คิดว่าน่าจะชอบก็เลย
ใช่
พามาที่นี่
ชอบมาก
แล้วตัวเองก็ชอบด้วยครับ
อุ้ยภาพสวยมาก อุ้ยดีมากอุ้ยดีมากอุ้ยสวยมาก
เอา โดนแย่ง โดนแย่งยิ้ม
อุ้ย
อันนี้กลัวน้องหลงเหรอ
เอ๊ะกลัวหลงไหม
น่ารัก
กลัวมีคนแย่งไปหรือเปล่า
กลัวน้องหาย
หรือว่ากลัวหัวใจวิ่งไปทางอื่นหรือเปล่า อันนี้เราก็อยู่ที่
หาดราไวย์ครับ
หาด ราไวย์นะฮะนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆนะทุกคน ก็ถ้าเกิดมาช่วงเย็นก็คิดว่าน่าจะดีเลย
แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องมา ด้วยกัน
มาด้วยกัน
โอเคเลย
เซลฟี่เบาๆฮะ
โห ติวเตอร์หล่อมาก
ใช่ มื้อสุดท้ายของคืนนี้แล้วทุกคนของพวกเราสองคน
ใช่
ไหนป้อนหนึ่งชิ้นมา
เฮ้ยยิ้มน่ารักมากเลยเมื่อกี้
เอาอีกไหม
เรื่องของคนป้อนลีลา ครับตอนนี้เราก็ กำลังตื่นนะฮะ
อุ๊ยขอบคุณมากที่มื้อเย็นเมื่อกี้ไม่ต้องถ่ายอาหารอะไรเยอะแยะตอนนี้หิวซีเรียสนะทุกคน ตอนนี้หิวมากเลยอะ ไม่ถ่าย vlog ตอนกลางคืนแล้วเอาดี
เช้าวันขากลับนะฮะ นี่ก็ยัง
ๆหลับปุ๋ย อุ้ยเขายังไม่ได้หลับนี่เขาตื่นแล้ว
ใกล้ตื่นแล้วเดี๋ยวเราจะ ตื่นมากินเบรคฟาสต์กันนะทุกคน อาหารมีของทานเยอะมากๆเลยทุกคน หลับแล้ว
หลับแล้ว
เดี๋ยวรีบเก็บของแล้วเพราะว่าจะได้
อุ้ยเสื้อ น่ารักจัง
กลับกันแล้วทุกคน
เสื้อสวย แล้วคือทริปนี้สองคนคือใส่เสื้อคู่กันตั้งแต่วันไปยันวันกลับ วันไปก็คือใส่สีดำเหมือนกัน
ครับตอนนี้เราก็มาถึงกรุงเทพแล้วฮะทุกคน
ดูดิ น่ารักเนาะ
ก็เป็นทริปที่สนุกแล้วก็ทรหดมากๆนะครับ
เติมพลังงาน
เพราะว่า
<laughs>
มี activity ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะแทบ
อากาศด้วย
ผมเนี่ยกลับไปที่พักแทบไม่ได้พักผ่อนต้องออกไปที่อื่นแล้วนะทุกคนก็ ขอบคุณติวเตอร์มากๆนะครับ ที่พาผมเนี่ยไปเจอสิ่งใหม่ๆ หรือว่าไปเที่ยวสถานที่ที่ผมไม่เคยไปนะฮะก็ขอบคุณมากๆเป็นทริปที่เซอร์ไพรส์สุดๆฮะ
แต่ครั้งหน้าก็ต้องพา มานาน
ใช่ครั้งหน้าต้องมีเวลามากกว่านี้นะทุกคนก็
ๆได้
ถ้าไป
วันนี้ก็พวกเราสองคนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
ถ้าไปไม่กี่วันกิจกรรมมันก็จะเยอะมันก็จะเหนื่อย
ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รอดูจนจบครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะทุกคน
เฮ้ย สนุกเนาะ
ครับบ๊ายบาย
บาย
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Reaction Vlog ของ TutorYim นะคะ บอกเลยว่าน่ารักมากแล้วก็หิวมากนะคะทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าดีมากๆที่น้องๆทั้งสองคนน่ะเหมือนกับว่าได้ออกมาทำคลิปที่แบบได้พูดเยอะๆ ได้แบบ ได้ทำกิจกรรมเยอะๆ แล้วก็ได้เห็นน้องๆนะคะ ก็หวังว่าน่าจะมี vlog อื่นๆอีกในอนาคตนะคะ ก็รอติดตามเลยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ Reaction หน้าค่ะ บ๊ายบาย